เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะปกติถ้าใครติดตามร้านเรามาสักพักหนึ่งเนาะแบบสัก สักเดือนหนึ่งอะก็คงทราบกันดีแล้วแหละว่าครุฑปีหนึ่งเจ็ดอะมันมันไม่ได้แพงอะไรครับคือทุกคนรู้แหละถ้าถ้าใครติดตามมาสักพักหนึ่งนะถ้าใครบอกว่าติดตามมาเป็นปีๆนี่ต้องต้องรู้ไปใหญ่เลย <laughs> บางคนติดตามมาแบบสักเดือนหนึ่งหรืออะไรก็คงรู้ว่า ครุฑปีหนึ่งเจ็ดราคาเล่นกันในตลาดเหรียญธรรมดามันแค่หลักสิบเองถ้าหลักร้อยอ่ะคุณได้ผิวน้ำพองเลยแบบเหรียญสวยๆอ่ะหลายท่านที่ดูไลฟ์เราก็เห็นประจำแหละเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ด ยู เอ็น ซี มาแกะถุงอะไรเงี้ยผิวน้ำพองบางทีคัดหน้าอกคัดอะไรแบบสายแบบส่งเกรดเหรียญหนึ่งก็ก็หลักร้อยเองนะเต็มเต็มที่ก็ไม่ถึงพันอ่ะแบบ สวยกิ๊บเลยอันนั้นคือสายสายส่งเกรดอ่ะคือคือหาเหรียญครุฑที่มันแบบ โดนจริงๆแล้วเพื่อเอาไปเกรดแล้ว ดูว่ามันระดับขนาดไหนแล้วบางทีถ้าถ้าเกรดแล้วมันสูงมากๆราคาก็อาจจะเป็นพันก็ได้นะเหรียญครุฑอ่ะถ้าถ้าสวยๆนะแต่เหรียญธรรมดา ให้ตายยังไงก็ไม่ถึงห้าสิบบาท อันนี้พูดจริงๆแล้วตลาดก็ขายกันอยู่ตลอดร้านเราก็ขายวันนี้ก็มีวันนี้เหรียญครุฑธรรมดาก็มีมีเข้ามาเดี๋ยวคุณได้เห็นราคาว่าเฮ้ยมันขายราคานี้จริงๆนะ มันมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบผมเอาไปผมซื้อคุณหลักสิบแล้วผมไปขายเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ใช่ผมก็ขายในไลฟ์นี่แหละก็คนที่เอามาขายผมเขาก็นั่งดูไลฟ์อยู่ว่าผมก็ขายเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทิ้งไลฟ์ต่อไปโล <laughs> ก็ เนี่ยเหรียญธรรมดาจำนวนการผลิตประมาณ สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญราคาประเมิน ยู เอ็น ซี ในหนังสือห้าร้อยห้าสิบบาทเอง ซึ่งสภาพ ยู เอ็น ซี ก็จริงๆมันก็แพงกว่าในหนังสือ นิดเดียวครับปัจจุบันนะบวกลบ ตามสภาพผิวเหรียญแล้วก็บางทีมันมีผิวแต่เหรียญมันสึกก็มีครับแบบเหรียญกระแทกกันเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่สภาพเหรียญล้วนๆเนาะถ้าสภาพแบบผมเคยได้สภาพสวยๆเนาะหลายท่านก็น่าจะเคยได้กันไปตอนนั้นที่สภาพคัด คัดเพื่อหลายคนที่แบบจะเอาไปส่งเกรดหรืออะไรเงี้ยคือคือเหรียญมันสวยมากคือคัดแผงอกครุฑปีกจะงอยเขี้ยวครุฑอะไรเงี้ยคือแว่นตาขาแว่นในหลวงหรืออะไรเงี้ยคือแบบ คือคือสวยแบบอันนั้นอะก็แค่หลักร้อยเองนะตอนนั้น <laughs> ไม่ถึงพัน อันนี้คือสวยกิ๊บเลยนะ แล้วเหรียญ ที่เราซื้อแพงๆมันก็คือเหรียญนี้ครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่แพงมากๆคือเหรียญที่ระลึกสตช ปี สองพันห้ ร้อยสิบหก ครับหรือว่าเหรียญประชุม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ย เขาทำออกมามันจะมีอยู่สองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญครุฑซึ่งเหรียญครุฑเนี่ยจริงๆมันจะต้องเริ่มประกาศใช้ปีหนึ่งเจ็ดแต่อันนี้มันเป็นที่ระลึก feel feel เหรียญตัวอย่างนะ แต่เขาไม่ได้ทำมาเหรียญเหรียญแบบเหรียญเดียวนะเขาทำมาสองเหรียญซึ่งมันจะมีด้านหน้าเหรียญหนึ่งแล้วก็ด้านด้านหลังอีกเหรียญหนึ่ง นะครับทั้งสองเหรียญเนี่ยมันจะมาคู่กันอยู่ในแพ็ค นะครับ มันคือเหรียญที่มีหน้าเดียว นะครับทั้งด้านหัวแล้วก็ด้านก้อย อยู่ในแพ็คเดียวกัน นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้มา ด้วยนะครับส่วนเหรียญพระเศียรตรงทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าสภาพ ขี้ร้ายขี้เหร่ก็ผมก็ได้ขวางมาบ่อยนะบางทีก็ขวางมันหาคนซื้อยากเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ใครเล่นกันถ้าตรงก็เอาแบบตรงไปเลยอะไรเงี้ยตรงไปเลยมันจะนิยมมากกว่า อีกแบบก็คือแบบด้านขวาก็จะเป็นพระเศียรตรงเนาะพวกนั้นเล่นกันหลักพันน่ะถ้าถ้าตรงเป๊ะ ถ้าสลับกัน ไม่แพง <laughs> แบบแบบธรรมดาคือหัวก้อยจะสลับกันแบบหายากคือหัวก้อยหันไปทางเดียวกันแต่ที่มันแรงกว่านั้นก็คือเหรียญหน้าเดียวนี่แหละ ที่เป็นเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ด นะครับที่ เราทำคลิป รับซื้อไปบ่อยมากเพราะว่าผมมีแต่รู้สึกว่าจะมีแต่ด้านก้อยใช่ไหม เหรียญหนึ่งแต่เราไม่มีด้านหัวนะเนี่ย อันนี้คืออันนี้คือแพ็กเกจจิ้งเดิมเลย เหรียญหนึ่งบาทหน้าเดียวอภินันทนาการแด่ท่านสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจากกรมพระนารักษ์เป็นเหมือนของมอบที่ระลึกนะครับสำหรับ การประชุมสตชนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหก แต่เหรียญครุฑมันประกาศใช้ปีหนึ่งเจ็ดใช่ไหมแต่ประชุมนี้เขาแจกไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งหกแล้วครับ feel feel แบบเหรียญตัวอย่างอะไรเงี้ย ของที่ระลึก นะครับ มันจะมาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยครับอันนี้คือด้านซ้ายนี่คือเดิมของแท้เลยนะ อันนี้คือเจ้าของรับกับมือ มันจะมาเป็นถุงเนี่ยแต่ปัจจุบันมันผ่านมาหลายช่วงอายุคนแล้วเนาะเหรียญหลายเหรียญก็เกรดกันไปแล้วหรืออะไรเงี้ย คือคือ grading อะไรกันเรียบร้อยก็เยอะนะมีมีอยู่ในระบบหลายอันเลยนะครับ